ใครเคยหลงตัวเองบ้าง เชื่อว่าหลายคนคงเคยมีบ้างที่เราหลงตัวเอง ขอให้ทุกท่านได้ข้อคิด ได้กำลังใจ มีพลังในการลงมือทำจากการฟังคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ อย่าหลงคิดว่าเราเป็นคนดีแล้ว เพราะเราจะไม่เห็นตัวเองว่าจะต้องพัฒนาอะไรอีก และสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่น่ากลัว เราควรเชื่อเสมอว่าตัวเราเป็นคนที่ดี และดีกว่าที่เป็นอยู่ และยังต้องพัฒนาตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างมีความสุข และรักในการทำความดี คนที่ว่าดีแล้ว เจ๋งแล้ว จะหลงตัวเอง ที่เราหลงตัวเอง เพราะทำบางเรื่องได้ ให้คำแนะนำคนอื่นได้ ช่วยให้เขามีความสุขได้ แต่อย่าลืมนะครับว่า เราต้องดูแลใจของเราด้วย เพราะทุกวินาทีบางครั้งใจของเรายังไม่มีความสุขเลย มีอารมณ์ที่ชอบ ไม่ชอบ เบื่อเซ็ง เป็นต้น กลับมาดูแลใจของเราในที่ที่เราชนะตัวเองไม่ได้ ใจของเรายังมีอีกเยอะที่จะต้องพัฒนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป มาสู้ด้วยกันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณธรรมะจากพระอาจารย์ และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ